คุณผู้ชมครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในล้ำหน้าโชว์เนี่ยเราก็จะเป็นสตูดิโอที่ใช้ถ่ายทำกันอยู่ตอนนี้นะครับ ฉากหลังเหลืองๆ อย่างที่คุ้นเคยกันนะฮะ
ครับผม
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคุ้นเคยกับงานของล้ำหน้าโชว์ก็คือผมจะเป็นสตูที่ค่อนข้างแคบ แล้วผมก็จะมีไฟแค่สองดวง เวลาเราถ่ายงานเนี่ยเราก็จะจัดไฟแบบเคลียร์นะฮะ ทีนี้วันนี้ครับเราจะมีคนมาจัดไฟให้เราใหม่นะครับ นั่นก็คือคุณปีเตอร์คอปไดแลนดอลนั่นเอง โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หลามสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ นะฮะเป็นไงฮะไม่ได้ออกอัลบั้มนานตั้งแต่เจ้าทูอยู่ไหนเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นมีอัลบั้มอะไรใหม่ผลงานอะไรเพิ่มไหมครับ
ช่วงนี้นะครับเบรกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวจะดังครับ
กลัวจะดัง
กลัวจะดัง
โอ้โห คนเรานี่ไม่ธรรมดานะฮะ กลัวจะดังนะครับเลยไม่ออกอัลบั้มเลย
กลัวจะดังครับ หยุดไว้ก่อนครับ
ตกลงคุณเป็นปีเตอร์คอปหรือคุณเป็นปีเตอร์อะไรครับ
ปีเตอร์แพนที่แปลว่าแมลงสาบนะครับ
ปีเตอร์แพน อ๋อ ไม่ใช่ปีเตอร์คอปเหรอเนี่ย อันนี้ปีเตอร์แพน
ไม่ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือน้องปีเตอร์จาก Nanlite นะครับ จากบริษัท ซีโอ
ซี โอบี Media ใช่แล้วครับผม
บี Media นะฮะ วันนี้ตั้งใจจะมาทำอะไรครับ
วันนี้ตั้งใจจะมาจัดไฟให้พี่หลามนะครับผมใช่ครับ
โอ้ มันงานยากนะ อันนี้โจทย์ยากนะ
ใช่ โจทย์ยากอยู่ครับ เพราะว่าห้องแคบ
ห้องแคบ
ห้องแคบ
พื้นที่มีน้อย
ใช่ครับ
แล้วจะจัดยังไงให้มันไม่ใช่แบบเดิมอะแบบเคลียร์เนี่ยคือมันมันก็เห็นเห็นกันอยู่
ใช่ครับแบบเคลียร์ ใช่
จัดยังไงให้แตกต่างจากเดิม
ใช่
โอ้โห วันนี้มีอะไรมาบ้าง มีไฟอะไรมาบ้าง
วันนี้ครับมีไฟของ Nanlite มาครับ
ครับ
ที่เอามาก็คือ Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ สามตัวครับ
โอ้โห เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบสามตัว ตัวใหญ่ๆเบ้งๆเลย
ใช่ครับตัวใหญ่ๆเบ้งๆเลยไฟกำลังแรง
เอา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 ไอ้โคม soft ที่มันเป็นเหมือนโดนัทมาด้วยป่ะ ไอ้ปองๆอ่ะ
ๆใช่เอามาครับโดมฟักทอง lantern
โอ้โห
ขนาดแปดสิบ ไปเลย
เจ๋งมาก อันนี้ทีเด็ดเลยนะฮะแล้วแล้วมีตัวตกแต่งไหม
<laughs> ใช่ทีเด็ดเอามา ตัวตกแต่งไม่มีครับวันนี้เพราะว่าเราจะเป็นแสงเคลียร์
อ๋อแนวเคลียร์
แนวเคลียร์ครับ
คือจัดแสงเคลียร์แบบเดิม
ใช่ครับ
แต่เน้นที่ว่าทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นสีผิวตรงขึ้น
มีมิติ สีผิวตรงขึ้น
ไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวเรามาดู before แล้วก็ after กันดีกว่านะใช่
ได้ได้ จัดกันเลยครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราจัดไฟใหม่โดยใช้ไฟของ Nanlite นะฮะแทนที่ไฟเดิมในสตูผมนะฮะ
ใช่ครับผม
ซึ่งตอนนี้ที่เรา setup ที่เราใช้เนี่ย คือทางทีมงานน้องปีเตอร์นะครับ จาก Nanlite by COB Media เนี่ย เอาไฟ Nanlite รุ่น เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
สามดวงนะครับ เราเพิ่มไฟเป็น สาม ดวง
ใช่ครับผม
ใส่โคม lantern แบบฟักทอง
ครับ ฟักทองครับ
<laughs> ผมชอบมากไอโคมนี้มันดูเต่งตึงนะมันมันเหมือนซาลาเปาไงไม่รู้
ใช่
คือถ่ายไปก็หิวไปอยากกินซาลาเปาไปอ่ะ
<laughs> แล้วมีสองข้างพอดีเลยครับ
เออนะแล้วดูอีกทีก็เหมือนนมนะ <laughs> เหมือนเหมือนยกทรงเลยมันน่าบีบดีจัง
<laughs>
เออนะฮะแต่เทคนิคของเขาคือเขาไม่ได้ใช้ตัวโคม lantern ที่เป็นฟักทองแบบล้วนๆมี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 ตอนแรกเราลองดูแล้ว
ครับผม ใช่
โอ้โหมันไฟมันเจิดจ้าแล้วมันกินพื้นที่มาก
เจิดจ้า มันสว่างไป
มันไปทั้งสตูเลยตรงที่ไม่ได้ถ่ายก็สว่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีมาก
ใช่
ทีนี้ลองอีกแบบหนึ่งก็คือเอาเปลือกมาห่อตัวฟักทอง
เปลือกห่อครับ หุ้มหุ้ม
เขาเรียกอะไรเปลือกเขาเรียกอะไร
เอ่อเขาเรียกจริงๆมันเป็น reflect ก็ได้ครับ เพราะตรงนี้มันเป็นเนื้อเงินด้านใน
เออ
แต่เราเอามาคุม
มันเป็น diffuser แบบ reflect
ใช่ครับ
สามารถเอามา crop ให้แสงมันไม่ฟุ้ง
ใช่ครับ
ก็เพิ่มกำลังที่จะยิงเข้ามาตรงๆ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วแบ่งน้ำหนักครับจากเดิมเนี่ยเราจัดไฟ
ใช่
clear คือน้ำหนักสองข้างเท่ากัน
ใช่ครับผม
คราวนี้น้องปีเตอร์ใช้วิธีแบบดวงดวงข้างซ้ายนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ครับผม
ดวงข้างขวา สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบ
แล้ว pan โคมออกนิดนึงด้วย นะฮะเพื่อให้มันมีน้ำหนักตอนนี้สังเกตดูถ้าดูหน้าผมนะครับน้ำหนักของนี่นี่เดี๋ยวผมถอดแมสออกนะฮะถ้าดูแสงจากหน้าผมตอนนี้เนี่ยน้ำหนักมันจะออกไปข้างหนึ่ง
ใช่
ตรงนี้มีเงาเลื่อนๆนิดๆแต่แต่เป็นเงาที่นุ่มมาก
ใช่ครับ
นะไม่ใช่เงาแข็งๆไม่ใช่เงาแบบว่าน่าเกลียดอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เงานุ่มมาก
ใช่
นะครับแล้วก็ได้มิติปุ๊บดวงที่สามครับยิงขึ้นเบ้าเพดานข้ามมานี่ข้ามมาข้างหลังนี้มาลบเงา
ใช่
background ข้างหลัง
ใช่ครับ
ขนาดยืนใกล้ background ขนาดนี้เงา background ยังหายไปได้
ใช่ครับ
นุ่มได้
นุ่มได้
สุดยอดนี่คือเทคนิคการจัดไฟนะครับจัดเพิ่มเข้ามาปุ๊บไฟในสตูผมดีขึ้นเยอะเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแสงของไฟ เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ Nanlite เนี่ย เขาดูเหมือนสีขาวมันขาวมากกว่าปกตินะ
ใช่ครับ
คือมันดูขาวนวลเนียนขาวโอโม่มากขึ้นกว่าเดิม ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยสีผิวผมน่าจะสวยขึ้นนะฮะแล้วตอนนี้เราเราเปลี่ยนกล้องด้วยนะเราใช้กล้องโซนี่ด้วยจากตอนแรกเลยที่ปกติที่ผมใช้ผมใช้พานา
ใช่ พนา
ตอนนี้ลองเปลี่ยนมาใช้โซนี่ดูบ้างแล้วดูว่าสีผิวเปลี่ยนไหม
ใช่ครับ
อันนี้เห็นผลแตกต่างกันชัดเจน
ครับผม
โอ้โหสุดยอดนี่คือแสงที่เราจัดใหม่นะครับ lighting ที่เราจัดใหม่ด้วยไฟ Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดวงแล้วถ่ายด้วยกล้องพานาเปรียบเทียบไปดูเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องโซนี่ถ้าเป็นพานาตัวเดิมที่ผมเคยถ่ายรีวิวอยู่เป็นประจำเนี่ยแสงก็เปลี่ยนไปเพราะว่าไฟขาวขึ้นนะฮะแล้วก็มิติของแสงก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมชอบมากโอ้โหแจ๋วจริงๆนะฮะ นี่นะฮะในที่สุดไฟของล้ำหน้าโชว์ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะเดี๋ยวจะมีในคลิปจริงใช้งานจริงเนี่ยเราก็จะใช้กับกล้องพานาให้ดูด้วยว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ใช่ครับ
COB Media นะครับที่เอา Nanlite มานะครับขอบคุณน้องปีเตอร์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณพี่หลามด้วยครับที่ให้มา
ขอบคุณมากเลยนะครับ ไฟสามดวงเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนรูปแบบ
เปลี่ยนจริงๆครับเปลี่ยนจริง
อื้อหือใครที่อยากจะจัดไฟนะครับ คุณทำคอนเทนต์อยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามแต่ คุณอาจจะเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่
ๆใช่ครับ
คุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์คุณอาจจะทำสอนหรือ
ใช่
work from home เป็นครูสอนออนไลน์
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
whatever ที่คุณทำถ้าคุณอยากจะมีไฟที่ดี
ใช่ครับ
ให้นึกถึง Nanlite แล้วมาปรึกษาทาง COB Media
ใช่แล้วครับ
ว่าจะซื้อไฟแบบไหนจัดไฟยังไง
ใช่ครับ
นะฮะเขาสอนให้ได้เลย เขาแนะนำให้คุณได้อย่างเต็มที่
ใช่แล้วครับ
ให้คุณได้ผลงานที่ดีที่สุด
ใช่แล้วครับพี่หลาม
ที่สำคัญคือราคาเป็นไงครับ
ราคาไม่แพงเลยครับราคาจับต้องได้ครับเพราะว่าตัวนี้
เออ
เอฟ เอส รุ่นนี้ครับจะราคาถูกกว่าตัว
ฮะ
Forza
นี่
ใช่แล้วครับ
นะฮะ เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาไม่แพง โคมใหญ่กำลังดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีตรง
ใช่แล้วครับ
โอ้โห สุดยอดจริงๆ ต้อง Nanlite จาก COB Media ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ